ทำไมพ่อ แม่ ปู่ย่าตายายครูอาจารย์เนี่ย โอ้ยอาตมาเห็น ปากเปียกปากแฉะสอนลูกสอนหลานนะ ก็อยากให้มันรู้ ว่าไอ้ขยันดีขี้เกียจไม่ดีนะ วันนั้นเห็นข่าว ตาไปปลุกหลานมั้งบอกเฮ้ย โรงเรียนเปิดแล้วตื่น ไปเคาะประตูเรียกมัน มันอายุสัก10 กว่าปี14 ปีได้ไหม ตามข่าวนะ ไปเคาะประตูเรียกมัน ให้ลุกไปโรงเรียน มันเปิดประตูมา แล้วก็คว้ามีดของ ตามันแหละฟันหัวตา โมโหที่ไปทำให้มันต้องตื่นแม่ อาตมาฟังข่าวนี้ได้ นะ เป็นไง เจอหลานแบบนี้น่าชื่นใจไหมเล่า โอเคไม่เจอกับเราก็โชคดีถ้าเจอกับเราจะทำไงเห็นไหม เนี่ย เราก็ พิจารณาดูว่าโอ้นี่ไง มันมาจากไหนก็มาจากตาจาก ยายจากพ่อจากแม่ใช่ไหม เนี่ยมันถึงเกิดไอ้ตัวเล็กนี่ขึ้นมา แล้วจะทำไงมันดีอ่ะ เนาะ จะทำไงมันดีอ่ะ เห็นไหม ก็ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมาคนนั้นก็ต้องทำสิเห็นไหมก็ต้องดูแลมันไปหรือเปล่า มันไม่รู้เลยนั่นตาแล้วมึงเอามีดไปฟันตาน่ะมันถูกไหม อยู่กับตากินข้าวกับตานอนบ้านตาใช้ไฟของตาใช้น้ำของตา เสื้อผ้าค่าหนังสือต่างๆ ตายายออกให้แล้วมันก็ทำอย่างนั้น น่ารักมาก โชคดีที่ไม่เกิดกับเรา เพราะนั้น เมื่อไม่รู้ว่าอะไร ถูกอะไรผิด ขยันเป็นยังไงขี้เกียจเป็นไม่รู้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันยากตรงที่ว่า ไอ้คนจะสอน ไอ้คนจะบอกก็ไม่ทำ ตัวเองก็ไม่ทำ เห็นไหม แล้วจะให้คนอื่นเขาทำเนี่ย พ่อยังไม่ทำเลย นั่งกินเหล้าสูบยาอยู่แล้วก็บอกเฮ้ยมึงโตอย่ากินเหล้าสูบบุหรี่แบบพ่อนะ ก็อาตมาเนี่ยนั่งอยู่ในวงซื้อน้ำแข็งให้อยู่เรื่อย เฮ้ยแกเอ้ยซื้อน้ำแข็งเฮ้ยโซดาหมดแล้วไปหน่อย กูโตกูจะกินบ้าง นึกในใจงั้นนะ ก็สอนกันมาอย่างนั้นนะแล้วจะให้มันเป็นอย่างอื่นได้ไง เห็นไหม ตัวพ่อ ตัวแม่ ไม่ทำอ่ะ เห็นไหมมาวัดนี่ชวนมันมาแม่ <laughs> ไม่มาหรอก เรื่องดีกูไม่เอาแต่เรื่องเลวไม่ต้องกลัว เซเว่นอยู่ตรงไหนรู้หมดเปิดกี่โมงปิดกี่โมงรู้หมด เซเว่นมีอะไรขายรู้หมด ที่วัดมีอะไรบ้างไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ วันนี้วันวิสาขาบูชารู้ไหมไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ ทำบุญไหมไม่ทำเวียนเทียนไหมไม่เวียนอะไรไม่เอาทั้งนั้น โอ้โห นั่นลูกหลานเรา น่ารัก มัน สะท้อนมา จากเรานะ แล้วเมื่อมาวัดก็สะท้อนไปที่พระ จากพระก็มาเจ้าวาดโอ้ไปหาเจ้าวาดหนองลีแม่งเงียบไม่พูดไม่อะไร ไม่สอนเลย แล้วคนในวัดจะดีได้ไหม คนรอบวัดจะดีได้ไหมญาติโยมมาทำบุญจะดีได้ไหม ก็วันโกนเปิดเสียงวันพระเปิดเสียง ได้ยินไหมได้ยินรู้ไหมพูดอะไรไม่รู้อะ เปิดไปหนวกหูด้วยซ้ำ กูจะนอน เปิดทำไม อาตมาไปอยู่ที่แห่งหนึ่งนะ เนี่ยพระเปิดอย่างเงี้ยแต่บรรยายสด กำลังนั่งบรรยายอะ พวกจ้างขี้เมาเอาก้อนหินมาขว้างอะ แล้วบอกเป็นชาวพุทธ เจริญพร มันเป็นอย่างนั้น ไอ้สิ่งที่ควรฟังไม่ฟังใช่ไหม ไอ้สิ่งที่ควรเห็นไม่เห็นไอ้สิ่งที่ควรทำไม่ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าให้รู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร แล้วเราโตป่านนี้แล้วเรายังไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรโอ้โห น่าเศร้าไหมนะ ถ้าพ่อแม่ยังไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรแล้วจะสอน ลูกหลานได้ไหม พระในวัดก็ยังไม่รู้อะไรควรไม่ควร แล้วจะสอนโยมได้ไหม เจ้าอาวาสก็ไม่รู้อะไรควรไม่ควร แล้วจะสอนกันได้ไหม เห็นไหม นั่นการรู้อะไรควรไม่ควรมันอยู่ที่เรานี่ก่อนเริ่มจากเราเหมือนที่ เจ้าชายสิทธัตถะออกอภิเนษกรมออกผนวดนะ ก็ไปจัดการตัวเองก่อนให้รู้อะไรควรไม่ควร พอรู้ชัดเจนแล้วก็กลับมาบอกนี่แหละ ใครที่รู้ตามก็เรียกพระสงฆ์ สิ่งที่เอามาสอนก็เรียกพระธรรม คำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยไม่ต้องอะไรมากเอาภาษาไทยล้วนๆแค่นี้ว่ารู้ไหมว่าอะไรถูกอะไรผิดอะ อะไรควรไม่ควรรู้ไหม โบราณเขาเรียกว่า อย่าเห็นกงจักร เป็นดอกบัว ก็คือให้รู้ว่านี่กงจักรนี่ดอกบัว นี่ควรนี่ไม่ควรนี่ต้องรู้ใช่ไหม ก็แค่นี้เอง ไม่ต้องไปอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมากแค่นี้รู้แค่นี้ก่อน แล้วทำให้ได้ เวลาเห็นคนอื่นทำไม่ถูกเราไอ้นี่ทำไม่ถูกเรารู้ แต่พอถึงตาเราบ้างไม่เป็นไรแล้ว เวลาตัวเองทำไม่ถูกไม่เป็นไร แต่เวลาคนอื่นทำไม่ถูกอะ เหมือนที่ หลวงพ่อพุทธทาสเขียน คำกรอนไว้ว่า โทษคนอื่น แลเห็น เป็นขุนเขา ใหญ่มาก โทษของเรา แลเห็นเท่าเส้นขน ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเราเหลือทน ตดของตนเหม็นบ้างไม่เป็นไร คนอื่นตดเนี่ยไอ้ไม่มีมารยาท แต่พอเองตดบ้าง ค่อยชั่ว ตัวเองดี แต่คนอื่นแม่ไม่มีเลยมารยาทมึงนี่ ต่ำเหลือเกินอ่ะ เห็นไหม เห็นแต่โทษคนอื่น เห็นแต่ความผิดเขา ไม่เห็นความผิดของตนเอง นั่นแหละ ไอ้ความผิดคนอื่นเรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับเรา แต่ถ้าเราทำผิดนี่เราต้องจัดการ เราต้องแก้ คนอื่นทำผิดต้องให้อภัย แต่ตนเองทำผิดไม่ควรให้อภัย ต้องลงโทษตัวเอง นั่นแหละ เขาเรียกว่ารู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร ถ้าไม่งั้นไม่มีทาง เย็นเย็นหัวค่ำเวียนเทียน เขาไปกันแล้วกูไม่ไป โอ้ย ฟ้าครึ้มจังฝนจะตกกูไม่ไป ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่จุด